จริงๆแล้วเนี่ยพี่น้องชาวกัมพูชาหรือว่าเขมรที่ทุกคนเข้าใจกันง่ายๆได้ว่าเขมร แต่ที่หัวหน้าเผ่าจะพูดถึงก็คือโจรเขมร ซึ่งถูกตำรวจตระเวนชายแดน เก็บ เก็บอะไรเก็บเรียบเสียชีวิตถึงเจ็ดศพด้วยกัน และได้รับบาดเจ็บอีกหลายชีวิต เรื่องราวเหล่านี้เนี่ยหัวหน้าเผ่าจะเล่าให้กับทุกคนฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับพื้นที่ของตะเข็บแนวชายแดนไทยกัมพูชาบ้าง ช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงเวลาประมาณตีสี่ ตีสี่จะเข้าเช้าวันใหม่แล้ว เช้ามืดของวันที่สองตุลาคมสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะขณะที่พันตำรวจตรีพิรุณเนี่ยเป็นผบ.ร้อยหน่วยเฉพาะกิจตำรวจตระเวนชายแดนที่หนึ่งสองหก อำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้ว ก็ได้นำกำลังออกลาดตระเวนนะตามรปจ ลาดตระเวนทุกวันบริเวณบ้านทับเสียมตำบลตาพระยาอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้ว ในขณะที่ทำการลาดตระเวนอยู่สามารถตรวจพบกลุ่มโจรเขมรติดอาวุธยุทโธปกรณ์ประมาณยี่สิบคนในร่างกายลำตัวของเขมรเนี่ย ถือปืนบ้างถือระเบิดบ้าง ขับรถปิกอัพลัดเลาะตามชายป่ามาจากอำเภอโคกสูงมุ่งหน้าจะตัดขึ้นถนนสีเพนซึ่งเป็นถนนเลียบตะเข็บชายแดนไทยกัมพูชา มุ่งหน้าข้ามพรมแดนไปทางปราสาทสด็อกก๊อกถมฝั่งทางกัมพูชาซึ่งปราสาทตัวนี้นะครับห่างจากชายแดนไทยเนี่ยไปประมาณห้าร้อยเมตร ทางด้านของพันตำรวจตรีพิรุณเห็นสถานการณ์ไม่ค่อยดีส่งสัญญาณเนี่ยให้รถหยุด เพื่อขอทำการตรวจปรากฏว่ากลุ่มโจรเขมรเนี่ยไม่ยอม นะทำตาล็อกแลกล็อกแลก นั่งอยู่ท้ายกระบะเต็มไปหมดเลย กลับมีการเปิดฉากสาดกระสุน สาดกระสุนเพื่อเบิกทางเนี่ยจะหลบหนีแล้วนะพร้อมกับเหยียบขาเร่งเครื่องฟิตฟาดฟิตฟาดพร้อมที่จะขึ้นถนนสีเพน ทำให้เจ้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนหนึ่งสองหกต้องกระโดดหลบหาดงกระสุนไอ้ที่เขมรพวกนี้ยิงมาเนี่ยปับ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  พร้อมกับเปิดฉากยิงตอบโต้ อ่าปรากฏว่า จนกลุ่มโจรเขมรต้องตัดสินใจกระโดดลงจากรถกระบะ ยึดเอาโคนต้นไม้เป็นที่กำบังในการซ่อนพราง พร้อมกับมีการเปิดศึกถือว่าปะทะกันเดือดมาก เสียงปืนก็ดังสนั่นหวั่นไหวกลางชายป่าเลย ชุดลาดตระเวนจึงแจ้งวิทยุไปยังหน่วยเฉพาะกิจตำรวจตระเวนชายแดนที่หนึ่งสองหก ให้นำรถหุ้มเกราะ วี หนึ่งห้าศูนย์ จำนวนสองคันมาด้วย ขอรับการสนับสนุน การปะทะกันกินเวลาไปประมาณสิบนาที หลังจากนั้นนะฮะเสียงปืนก็เริ่มสงบ เมื่อเสียงปืนเริ่มสงบทั้งสองฝ่าย เจ้าที่ก็เข้าเคลียร์พื้นที่เบื้องต้นพบว่า กลุ่มโจรเขมรถูกยิงเสียชีวิตจำนวนห้าศพด้วยกัน นอนอ้าซาดอ้าปากตาค้าง ส่วนเจ้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนปลอดภัยทุกนาย เวลาต่อมาเนี่ยพลตำรวจตรีเสกสรรอุ่นสำราญ นะพร้อมกับเจ้าที่ตำรวจ ก็รวบรวมสอบสวนหาข้อมูลในที่เกิดเหตุที่บริเวณแนวถนนสี่เพน ระหว่างจุดตรวจตชดหนึ่งสองหกนะครับ ไปจนถึงจุดที่สามสิบห้าถึงจุดที่สามสิบหกบ้านทับเสียม สามารถตรวจพบรถปิกอัพ Ford Ranger สีเทาหมายเลขทะเบียนลอลิงมอม้าห้าสามแปดแปดกรุงเทพมหานคร งวดนี้แปดแปดแน่นอนนะสภาพรถก็พุ่งชนคาต้นไม้เละไปหมดเลย ซึ่งอยู่ห่างจากถนนสี่เพนประมาณยี่สิบเมตร ตัวถังรถและกระจกรถเนี่ยมีรอยถูกยิงเป็นรูพรุนพบศพโจรเขมรนอนตายจมกองเลือดอาซ่านะข้างรถจำนวนสามศพ แต่ละศพเนี่ยมีสภาพถูกยิงด้วยปืน เอ็ม สิบหก ถือว่าเป็นอาวุธสงคราม ส่วนอีกสองศพถูกยิงด้วยปืนขนาดเดียวกันเข้าตามลำตัวเข้าตามร่างกายนอนจมกองเลือดโดยหนึ่งในสองของโจรต่างด้าวนั้นเนี่ยไอ้โจรที่นอนเสียชีวิตอยู่เนี่ยมือซ้ายกำระเบิดไอ้ระเบิดตัวนี้ผลิตมาจากจีนแดง ใช้มือซ้ายกำอยู่ ข้างขวานะมีปืนอาก้าตกอยู่ข้างศพ นอกจากนี้นะครับยังพบรอยเลือดสาดกระจายหลายกอง มีเลือดหยดเป็นติ้ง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 หายเข้าไปในป่า คาดว่ากลุ่มโจรเขมรเนี่ยคงได้รับบาดเจ็บอีกหลายนายด้วยกัน หลายชีวิต แล้วก็พากันหนีข้ามเข้าฝั่งไปยังประเทศกัมพูชาไปได้ หลังจากมีการสอบสวนในพื้นที่เกิดเหตุ ก็ได้ส่งเจ้าหน้าที่ประสานงานกับทหารกัมพูชา เพื่อจะติดตามกวาดล้างกลุ่มโจรลักลอบรถกลุ่มนี้ให้สิ้นซากให้มันหมดไปอ่ะ แล้วก็ได้รับรายงานกลับมาว่ากลุ่มโจร ที่องอาจเบ่งอำนาจกล้าหาญปะทะกับเจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดน ต่างถูกลูกกระสุน ความคมของลูกกระสุนของเจ้าหน้าที่ไปตามๆกันบาดเจ็บหลายนายด้วยกันบาดเจ็บหลายคนด้วยกัน บางคนก็หนีเตลิดเปิดเปิงกลับไปรักษาตัวที่บ้านเกิดที่หมู่บ้านชรมจังกาโก้ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับบ้านทับเสียม ลึกเข้าไปในเขตของประเทศกัมพูชาประมาณสามร้อยเมตร โดยกลุ่มโจรเขมรเนี่ยเสียชีวิตเพิ่มอีกสองศพด้วยกัน แล้วก็ได้รับบาดเจ็บอีกแปดคน นะฮะทางด้านของพันตำรวจเอกลิขิตสุทธพินทุเนี่ยเป็นผู้กำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่หนึ่งสองเปิดเผยว่าได้สั่งการให้กวดขันกลุ่มโจรที่ขโมยรถขโมยรถของพี่น้องชาวไทยโดยให้นำกำลังลาดตระเวนแบบเข้มงวดโดยให้นำกำลังลาดตระเวนเข้มทำให้โจรที่ต้องการนำรถข้ามแดน ส่งกำลังเข้ามาคุ้มครองเป็นจำนวนมากในระหว่างที่นำรถกลับเข้าไป แต่ชุดลาดตระเวนเนี่ยก็ตรวจพบและเกิดการปะทะกันเกิดขึ้น โดยครั้งล่าสุดนะครับกลุ่มโจรเขมรกว่า ยี่สิบ คน ถูกยิงเสียชีวิต เจ็ด คนด้วยกัน แล้วก็ได้รับบาดเจ็บอีก แปด คน ส่วนกลุ่มโจรเขมรที่เหลือนั้นทางการกัมพูชา ก็รับไปดำเนินการตามกฎหมายตามขั้นตอนของกัมพูชา สำหรับรถปิกอัพของกลางนั้นนะครับตรวจสอบแล้ว ถูกแจ้งหายไว้ที่สภอ.นนทบุรี ซึ่งเจ้าของได้ติดต่อมาแล้วและกำลังเตรียมหลักฐานมาแสดงเพื่อขอรับรถคืน นะฮะ ผู้กำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่หนึ่งสองเนี่ยได้กล่าวว่า กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่หนึ่งสองมีพื้นที่รับผิดชอบเป็นระยะทางยาวกว่าหกสิบห้ากิโลเมตร ตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมามีการจับกุมรถยนต์ได้สี่สิบแปดคัน รถจักรยานยนต์อีกเจ็ดสิบสามคันแล้วก็มีการปะทะกันสามสิบกว่าครั้ง ภายในปีเดียวนะปีสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เขมรเนี่ยสามารถปล้นรถของคนไทยได้ไปถึงร้อยกว่าคันด้วยกัน และก็โจรเขมรก็ปะทะกันกับทหารปะทะกันกับตำรวจตระเวนชายแดนกว่าสามสิบครั้งส่วนรถยนต์ที่จับได้มากที่สุดนะก็คือรถอะไร รถปิกอัพนิสสันนะซึ่งมีจำนวนยี่สิบสี่คัน เพราะเป็นรถยอดฮิตยอดนิยมของชาวกัมพูชา เพื่อจะเอาไปบรรทุกพืชผลทางการเกษตร ส่วนพื้นที่ที่คนร้ายชอบใช้เส้นทางผ่านก็คือทางด้านของกิ่งอำเภอโคกสูงและอำเภอตาพระยาเพราะอยู่ใกล้กับกรุงเทพมากที่สุด และพื้นที่ชายแดนไม่มีสิ่งกีดขวางทางธรรมชาติเป็นถนนโล่งอ่ะเดินทางข้ามมาข้ามไปอย่างสะดวกสบาย และสุดท้ายก็คือเรื่องเศรษฐกิจของชาวกัมพูชาที่เริ่มดีขึ้นเพราะมีการปลูกพืชผลทางการเกษตรมากขึ้นทำให้มีความต้องการในการใช้รถมากขึ้น แล้วก็มีการโจรกรรมเกี่ยวกับพวกรถมากขึ้น นะฮะ และนี่ก็คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงในพื้นที่ของอำเภอตาพระยาอำเภอโคกสูงเกี่ยวกับเรื่องราวของโจรเขมรนะหัวหน้าเผ่าไม่ได้มาใส่ร้ายแต่พยายามจะนำเรื่องราวอดีตการที่ผ่านมา มาเล่าให้กับทุกคนฟังว่าเรื่องราวมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ไม่เคยมีอคติกับพี่น้องชาวกัมพูชา แต่อดีตการที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นช่วงสงครามหลังจากที่เวียดนามเนี่ยปะทะกับทหารไทยเวียดนามปะทะกับเขมรเสรีปะทะกับเขมรสามฝ่ายทำให้พี่น้องชาวกัมพูชาเนี่ยอดอยากปากแห้ง จำใจ เพื่อความอยู่รอด จำเป็นต้องมีการปล้นบ้านเรือนมีการปล้นข้าวสารอาหารแห้งมีการปล้นรถยนต์เพื่อส่งข้ามแดน เพื่อปากเพื่อท้องมันจำใจต้องทำ อ่ะหัวหน้าเผ่าเนี่ยไม่ได้ว่ากล่าวตักเตือนใครแต่นำเรื่องราวที่เป็นตำนานเล่าขาน มาพูดให้กับพี่น้อง เอฟ ซี หน้าฝาให้กับทุกคนได้รับฟังกันนะพูดติดติดขัดขัดลิ้นพันกันบ้างอะไรบ้าง <laughs> อาจจะมงจะเมา สำหรับเรื่องราวข้อมูลทั้งหมดหากมีข้อมูลผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ